สวัสดีครับ วันนี้บ่าวใจยโสธรจะนำชมสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่นครับ จะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ 50 กิโลเมตรครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวเรานำชมด้วยว่าสกายวอล์กจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูมุมก่อนนะครับ มุมด้านบนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราขึ้นชมกันเลยนะครับ การเดินทางมาสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ เรามาถึงแล้วทางด้านเข้าจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ ก็จะมีค่าผ่านนะครับ มาหนึ่งคนนะครับ มาหนึ่งท่าน พร้อมกับรถยนต์หนึ่งคันก็จะอยู่ที่ 180 บาท 180 บาท มีสองส่วนนะครับ ถ้าเราตรงเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นสวนน้ำแล้วก็จะเป็นสกายวอล์กนะ แต่ถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเป็นจุดศูนย์อาหาร ในศูนย์อาหารก็จะมีรถรางนะครับ รถราง 30 บาท วิ่งหนึ่งรอบ วิ่งหนึ่งรอบ 30 บาท ชมได้หมดเลยนะครับ รถวิ่งมาแล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้นต่อได้ จุดนี้สกายวอล์กครับ สกายวอล์กสวนสัตว์ขอนแก่น ด้านล่างก็จะมีสัตว์ให้ชมประมาณนี้นะครับ ขึ้นชมต่อเลยนะครับ เราเข้ามาด้านเข้าด้านหน้านะครับ ถ้าเราตรงไปเลยก็จะเป็นสวนน้ำ ก่อนถึงสวนน้ำก็จะมียีราฟและมีช้าง แล้วก็ตรงเข้ามาก็จะเป็นสกายวอล์กจุดนี้นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวาเข้าไป เลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเป็นศูนย์อาหาร จะมีรถรางอำนวยความสะดวกให้ บริเวณที่เราขึ้นมาแล้วนะครับ จะได้วิวทิวทัศน์ด้านนี้ วิวทิวทัศน์ด้านบน ชมนี้นิดนึงครับ ข้อควรปฏิบัติ 1 เด็กควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง 2 ห้ามนั่งบนขอบสะพาน 3 ห้ามปีนป่าย 4 เข้าในสะพานกระจกครั้งละไม่เกิน 20 คน 5 กรุณาสวมถุงครอบรองเท้านะครับ
ถึงแล้ว
มาชมกันเลยนะครับ
ว่าแล้วว่าไม่สูง
แม่ถ่ายรูปหน่อย
จากจุดที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นสะพานเหล็กลักษณะนี้ กว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ สองข้างก็จะเป็นโครงเหล็ก มีความปลอดภัยสูง จุดนี้จะไม่ใช่สกายวอล์กนะ เป็นจุดเชื่อมสกายวอล์กนะครับ จุดเชื่อมสกายวอล์กก็จะเป็นลักษณะของตะแกรงเหล็กนะครับ ตะแกรงเหล็ก ถ้าเราอยากจะเดินชมตะแกรงเหล็ก เราก็เดินอย่างนี้เลยนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่นอยู่ห่างจากขอนแก่นที่ประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ มาอยู่อำเภอเขาสวนกวาง แต่ถ้าเราเข้ามาจุดสำคัญเราต้องเลือกนะครับ ว่าเราจะชมสวนสัตว์ก่อนที่เป็นรถราง หรือว่าเราจะมาชมสวนน้ำกับสกายวอล์กจุดนี้ก่อน เพราะว่าอยู่คนละที่กันนะครับ นี่มุมจากมองด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคารบ้านพักของเจ้าหน้าที่หรือของที่จะอำนวยความสะดวกให้ มองดูด้านล่างก็จะมีซุ้มมีม้าลาย มองข้างล่างจะเห็นม้าลายอยู่นะครับ ช่วงเย็นๆ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะครับ นี่เรามองดูด้านล่างนะครับ สกายวอล์กจุดที่เดินขึ้นมา ข้างล่างนี่ก็จะมียีราฟนะครับ ยีราฟคู่ ด้านล่างนี่คือจุดที่เราจะขึ้นมานะครับ สามารถเดินขึ้นมาได้
แล้วมันอยู่ตรงโน้น
มุมด้านล่างจะมองเห็นนกกระจอกเทศ ยีราฟ จุดนี้ถึงจะเป็นสกายวอล์กนะครับ สกายวอล์กด้านกลางก็จะเป็นกระจกนะครับ อยากจะเดินก็เดินนะครับ ไม่อยากเดินก็เดินตามข้างๆ เอา จะได้ไม่ได้เสียว วิธีแก้ความเสียวมีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือไม่ต้องขึ้นมานะครับ หนึ่ง <laughs> สอง ขึ้นมาแต่ไม่ต้องก้มดูนะครับ เดินไปเลย ไม่ต้องก้มดู เดินไปเลยนะ ก็จะไม่มีความเสียว สกายวอล์กครับ สวนสัตว์ขอนแก่น อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไปเอาเลยนะ ไป ไป
แล้วก็จะเข้ามาด้านใน แล้วก็จะเข้ามาได้นะครับ พอขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ย่านบอก
นี่ถ้าเรามองดูด้านบนนะครับ
พ่อหนูนั่นแหละกลัว กลัว อ้วนกลัวต่อย อ้วนกลัวแตก พี่อามาดู
ด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีถ้ำ มองที่จะมีถ้ำอยู่ เป็นลักษณะแนวเขาแล้วก็จะมีถ้ำนะครับ
โอ้ย มันเป็นอะคริลิก
เนี่ย
เส้นบ่แตกหรอก มันเป็นกระสุน
นี่นะครับ เป็นสกายวอล์ก
กลัวอยู่ได้อะ
ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง
กันกระสุนน้ำ
เรามองดูได้นะครับ
กลัวอยู่ได้
น้องคนนี้ไม่กลัวเลยนะครับ ไม่กลัวเลย
แต่หรอก กระจกมันแข็งแรง
น้องไม่กลัวเลย
กระจกมัน
ครับ นี่คือสกายวอล์กนะครับ
ไม่แตกหรอก
สกายวอล์กสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ นี่กระโดดได้เลย
แข็ง แข็งป๊อกเลย
เด็กควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง
หลังจากจุดสกายวอล์กตรงกลางก็จะมาเพิ่มมาอีกนิดนึงประมาณ 50 เมตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นด้านทางทิศเหนือนะครับ ก็จะมีป้ายแจ้งไว้นะครับว่า ห้ามผ่าน มีห้ามผ่าน มีรังผึ้งนะครับ จุดด้านนี้คือเป็นจุดสิ้นสุดสกายวอล์กนะครับ
ห้ามผ่าน มีรังผึ้ง
ทีนี้เราก็กลับได้เลย หมดแค่นี้นะครับ นี่คือสกายวอล์กของสวนสัตว์ขอนแก่น มุมภาพกว้างๆนะครับ จะมีความกว้างนะครับ ประมาณ 5 เมตรนะครับ และก็ยาวประมาณ 100 เมตร 100 เมตรนิดๆนะครับ วันนี้บ่าวใจยโสธรก็ขอนำชมในสวนนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่นในพื้นที่ของอำเภอชุมแพ เป็นของอำเภอเขาสวนกวางนะครับ ห่างจากตัวขอนแก่นประมาณ 50 กิโลเมตร จากอำเภอเขาสวนกวางเข้ามาประมาณ 10 กิโลเมตร เข้ามาแล้วหลังจากซื้อบัตรผ่านประตู ถ้ามาคนเดียว 100 บาทนะครับ จอดรถ 80 บาท จอดรถ 100 บาท ค่าคนนะครับ คนที่มา 80 บาท รวมแล้วนะครับ รถหนึ่งคัน คนหนึ่งคนอยู่ที่ 180 บาท ชมได้สองสวนนะครับ ถ้าเราตรงเข้ามาเลยก็จะเป็นสวนน้ำนะครับ สวนน้ำแล้วก็สกายวอล์กแห่งนี้นะครับ จะมียีราฟและมีกวางและมีช้างอยู่ในสวนนี้ แต่ถ้าเราไม่ตรงมานะครับ เราเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเป็นลานจอดรถมีศูนย์อาหารและก็มีรถราง รถรางนี่30 บาทต่อเที่ยวนะครับต่อรอบ 30 บาท 30 บาทมีจุดให้ชมอยู่ทั้งหมดอยู่ 7 จุดนะ7 จุดเราก็ลงได้เลยนะครับ เราลงแล้วก็ชมพอรถคันใหม่มาแล้วก็ขึ้น ลักษณะนี้นะครับ1รอบ 30 บาท นี่คือการให้บริการของสวนสัตว์ แล้วก็จะมีสัตว์แสดงอีกนะครับ มีการแสดงของสัตว์อีกด้วย มีการแสดงของสัตว์อีกด้วย สถานที่ท่องเที่ยวพื้นที่แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ เป็น2โซน โซนรถรางศูนย์อาหาร1ที่ แล้วก็โซนเป็นสวนน้ำแล้วก็สกายวอล์กอีก1ที่คุ้มค่านะครับขอมอบอุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบนณเขาสวนกวางแห่งนี้ให้เป็นที่เรียนรู้เชิงนิเวศกับภาคอีสานสืบไปนายสุวิทย์คุณกิติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 13 เมษายน 2553 นะครับวันนี้บ่าวใจไทยมหาหรือว่าบ่าวใจยโสธรก็จะทำมีอยู่2ชุดนะครับ วันนี้ชุดที่1ก็จะเป็นชุดของในส่วนของรถราง ชุดที่2นี่ก็จะเป็นชุดของสกายวอล์กแห่งนี้นะครับหากท่านมีเวลานะครับ หรือว่าหาเวลามาเยี่ยมชมได้นะครับ ไม่ไกล มีเวลาสักวันหนึ่งก็จะเที่ยวน่าจะครบนะครับ แต่ถ้าเรามีเวลาน้อยกว่านั้นก็อาจจะไม่ครบเท่าไหร่เพราะว่าจะมี2ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นรถรางดูสัตว์ แล้วก็ส่วนที่เป็นสกายวอล์กจุดนี้นะครับครับชุดนี้ชุดที่2นะครับ สวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ เป็นส่วนของสกายวอล์กนะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณจากบ่าวใจยโสธรครับ ขอบคุณครับ